คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย หมายเหตุราคาบางช่วงมีการปรับขึ้นลงตามทุนในช่วงเวลานั้นๆลูกค้าสามารถทำการสอบถามราคาก่อนทำการเติมเงินได้ทางเพจจะพยายามทำราคาให้ดีสุด กราบสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Artery Gear Fusion นะครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละคร Kagura ครับ อ่าต้องบอกครับผมว่า Kagura นะครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะที่จัดว่าเก่งมากๆและก็ใช้งานได้ค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะครับโดยเฉพาะการเอาไว้ชน raid boss แดงนะต้องบอกว่า Kagura เนี่ยเก่งมากๆครับเวลาเอาไปชนกับ raid boss นะหรือการใช้งานลุยด่านทั่วไปก็ถือว่าใช้ได้เลยครับมาดู skill ต่างๆของ Kagura กันนิดนึงดีกว่านะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะ อันนี้คือ skill ของ Kagura นะครับนะสังกัดสาย healer ครับนะเป็นสี ฟ้านะครับนะ healer สีฟ้านะครับมาดู skill แรกครับนะเป็น skill boost นะครับผมเพิ่ม Attack Party นะครับนะและก็เพิ่มในส่วนของฮามะให้กับเพื่อนๆเป็นเวลาสอง turn ทุกครั้งครับผมที่เข้า turn ฝ่ายตรงข้ามและตัวละครของเราติดสถานะฮามะอยู่นะครับผมในสถานะนี้นะครับเราจะได้ในเรื่องของ move bar นะครับผมก็คือทำให้ turn ของเราเนี่ยเข้ามาไวขึ้นดังนั้นเนี่ย แปลว่าอะไรครับผมแปลว่ายิ่งฝ่ายตรงข้ามไวเท่าไหร่เราจะยิ่งไวตามเท่านั้นนะเป็นการ buff นะครับผมที่ถือว่าขี้โกงอีกอย่างหนึ่งด้วยนะอ่า และก็เช่นเดียวกันนะครับเพิ่มในเรื่องของ action bar ด้วยนะก็คือยิ่งเวลาเราไปเจอบอสเนี่ยที่บอส speed มันขี้โกงขี้โกงเริ่มไวมากเท่าไหร่เนี่ย skill นี้ก็ทำให้เราเนี่ย boost ได้ดีมากเป็น skill ที่ถือว่าขี้โกง skill หนึ่งเลยนะและเช่นเดียวกันนะครับผมใช้เวลา cooldown ห้า turn เราสามารถปรับให้เหลือสี่ turn ได้นะอ่า ถัดมาครับผมเป็น skill heal นะครับผมนะแต่ว่าเป็น heal ลักษณะแบบ heal ไม่แรงนะแต่ต้องบอกว่าป้องกันสถานะผิดปกติถือว่าน่าสนใจมาก Remove Debuff สองชนิดครับผมนะให้กับตัวละครฝ่ายเราทั้งหมดจากนั้นทำการฟื้นฟูนะครับผม เอช พี นะตามจำนวน max เอช พี และก็เพิ่มจำนวนสถานะ buff ของเราให้มากเพิ่มอีกหนึ่ง turn และทำการเพิ่มโล่ครับผมนะตามจำนวน max เอช พี เป็นเวลาสอง turn นะครับคือต้องบอกว่าครบทุกอย่างนะรักษา debuff แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี นะครับผมแล้วก็ boost buff แล้วก็กางโล่ครับคือ skill เดียวแต่มากด้วยความสามารถนะและยิ่ง up มากเท่าไหร่นะครับผมนะเราก็จะได้ heal มากขึ้น shield แรงขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ cooldown ตามมาดังนั้นเรียกว่าครบเครื่องด้วยตัวเดียวแต่ต้องบอกว่าจะหวังผลในเรื่องของการ heal แรงๆเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะแต่ได้ในเรื่องของการรักษา debuff และก็ buff เพิ่มขึ้นมาเป็นการชดเชยซึ่งถือว่าจัดว่าใช้ได้และก็โล่เนี่ยก็ส่งผลนะครับผมเป็นเวลาสอง turn เลยแล้วก็ ให้กลางโล่เนี่ยก็คือเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี นะ ถัดมานะครับผมนะสร้าง damage ความเสียหายครับผมให้กับตัวละครฝ่ายตรงข้ามหนึ่งเป้าหมายและทำการเพิ่มเลือดให้กับตัวละครฝ่ายเราหนึ่งตัวที่มี เอช พี ต่ำที่สุดตาม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะและถ้าเกิดตัวละครตัวนั้นมียูฮามะติดอยู่เนี่ยก็จะรักษานะครับผมนะเพิ่มขึ้นอีกทีนะครับนะอ่ะก็โดยส่วนตัวแล้วตัวละครของ Kagura นะครับผมค่อนข้างจะเรียบง่ายกับการใช้งานคือใช้หมดครับผมนะคือมีครบทุกอย่างนะมีครบทุกอย่างเลย buff ได้เร่ง turn ได้อ่าแล้วก็เพิ่มเลือดได้กางโล่ได้รักษา debuff buff buff โอ้ครบทุกอย่างในตัวเดียวเรียกว่าเป็นตัวละครที่สมบูรณ์มากๆนะครับในส่วนของเกียร์นะครับผมที่จะแนะนำนะเราต้องเน้นในเรื่องของ speed นะครับผมนะ speed ไว้ก่อนเลยเพราะว่าอย่างแรกเลยเราต้องการ buff เพิ่มก่อนใครเพื่อนดังนั้นเนี่ย Kagura นะครับผมเน้นเลยครับผมเซต speed นะครับผมเอา speed มาก่อนเลยนะเพราะว่า buff ก่อนใครปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ฮามะมาแล้วยิ่งถ้าเกิดเรา buff ฮามะก่อนฝ่ายตรงข้ามเริ่มก่อนเราก็พวกเราก็จะยิ่งไวตามไปด้วยและก็เช่นเดียวกันในเรื่องของ Attack Boost นะครับนะ และแน่นอนนะครับผมนะใส่เซตเกียร์ไปแล้วก็อย่าลืมใส่เซต Max เอช พี ไปด้วยเพราะว่าเราจะได้โล่ครับผมนะตามจำนวน Max เอช พี ของเราดังนั้นการเพิ่ม เอช พี ให้ตัวของ Kagura เยอะๆจึงเป็นสิ่งสำคัญตามมานะครับนะดังนั้นพยายามใส่เซตนะครับผมที่เพิ่มอ่า speed กับเพิ่มในเรื่องของ Max เอช พี เยอะๆตามไปด้วยนะยิ่งถ้าเกิดเกียร์ไหนมีทั้ง speed และก็มีเพิ่ม Max เอช พี ไปด้วยยิ่งดีนะในส่วนของตัวของ Kagura นะครับ อ่ะโอเคนะทีนี้เราจะไปดูการใช้งานจริงกันดีกว่า มันมีด่านให้ลองใช้พอดีนะครับมา อ่าโอเคนะครับมาดูกัน
皆さん、全力を尽くして共に戦おうや。
อ่าเริ่มต้นนะครับ buff ก่อนเลยนะเพราะว่า
はよう指揮官はんのおそばに帰還するために。
เราต้องการที่จะเพิ่มนะครับผมนะให้ฮามะกับตัวเองแล้วก็เพิ่ม attack ให้กับตัวเรานะ
指揮官はん、うちを見とってくれるんか？
อ่าโอเคครับฝ่ายตรงข้ามเริ่มปุ๊บเราก็จะยิ่งไวขึ้นนะ ยิ่งฝ่ายตรงข้ามเข้า turn มากเท่าไหร่เราก็ยิ่งไวขึ้นตามไปด้วย อ่ะแน่นอนครับผมอันนี้เป็น skill heal นะเราก็จะสร้างโล่แล้วก็สา buff ด้วยแน่นอนครับผมเราจะได้อะไรครับเราจะได้ฮามะเพิ่มและก็สาม attack เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง
もういけるえ。かかってきてちょうだいや。
turn นะ ตีเบเข้านะครับ เนี่ยยิ่งฝ่ายตรงข้ามไวเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งไวตามไปด้วย มันจึงเอาไว้สู้กับบอสหรือพวกศัตรูที่มีจำนวนปริมาณที่เยอะได้จะยิ่งดีนะยิ่งเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้นตามไปด้วย อ่า
すぐに終わらせますさかい。
เนี่ยฟันปุ๊บก็เติมเลือดตัวเอง ฝ่ายตรงข้ามยิ่งไวเราก็ยิ่งไวตามนะโคตรดีเลยเอาไว้เจอบอสเนี่ย
すぐに終わらせますさかい。
อ่าเรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะ
指揮官はん、
แล้วก็น่ากดอีกตัวหนึ่งเลยแต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมถามว่าน่ากดไหมแน่นอนตัวละครตัวนี้ถ้าใครได้มาควรปั้นอย่างแรงแต่เนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะครับผมว่าประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกอ่าหรือก็คือเดือนหน้าของเราเนี่ยเฟรมอัมเกิลจะเข้าแล้วนะทำให้ต้องบอกว่าสำหรับสายฟรีนะครับผมแนะนำว่าช่วงนี้สต็อกเก็บเพชรไว้จะดีกว่าส่วนสายเติมนะครับผมหรือมีปริมาณเพชรนิดๆหน่อยๆนะก็สามารถจะสุ่มได้นะครับผมเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่คุ้มนะหรือจะรอนะครับผมแลกในส่วนของร้านค้าก็ได้ถ้ามันเข้ามานะครับนะเกี่ยวกับการแลกตัวละคร
うちは指揮官はんの一番になれ。
เอ จี นะแต่ตอนนี้ยังไม่เข้านะครับนะรอไปก่อนนะครับรอไปก่อนรอดูสุ่มมาปุ๊บเนี่ยจะแลกก็แลกได้นะ ถือว่าเป็นตัวละครที่เอามาก็ไม่เสียหายส่วนผมน่ะผมรอโลเบเลียนะครับผมนะโลเบเลียมาเมื่อไหร่ผมก็กะแลกมานั้นน่ะเพราะว่าแต้มเนี่ยก็สะสมมานะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ